มาสปก.ค่ะ โอ้นิสะไม่มีน้ำไม่มีปลาเลย
บัตรคิวสีฟ้านะครับคิวที่1ถึงคิวที่5นะครับบัตรคิวสีฟ้าครับคิวที่1ถึงคิวที่5ครับ
สีชมพูอยู่ทางไหนทางนี้หรือทางโน้น ชมพูก็ไปทางโน้นเหมือนกันใช่ไหม อ๋อนี่ คนเยอะเลย คนเยอะเลย สีชมพูไปทางนี้แหละ นึกว่าทางโน้น โอ้มีที่นั่งเยอะแยะดิทางโน้นอ่ะ
ก็จะไปนั่งกินข้าวทางโน้นแหละ